อุ้ยฝนลงเม็ด สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอน หกโมงนะครับ เป็นส่งอัน เป็นส่งอัน ครึมๆเนาะ ครับเสร็จแล้วครับ บรรยากาศเสร็จแล้ว บรรยากาศเสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ
โอ้ย สองชั่วโมงละตัว
เออ
หาอยู่เนี่ยเนี่ย
อย่าจมอย่าจม บรรยากาศเย็นๆนะครับ บรรยากาศแรงๆครับสวัสดีพี่อูนะครับ บ้านพี่อูใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ บ้านผมเองครับ
บ้านพี่อูใช่ไหม
ครับผม
ขอบคุณอาหารการกินพี่อูนะครับวันนี้
ตายแล้ว นอนตื่นสวย
โอ้
หาร่างผีดูกับพ่อ เห็นผ่อนแบบนั่ง
แม่ เดี๋ยวอูกลับก่อนเดี๋ยวถึงบ้านปุ๊บโทรมาเลยนะเดี๋ยวจะไปรับกันนอน
เออ
ร้อยกว่าสาย ตอนนี้ก็ยังอยู่คือเก่า
เดี๋ยว ร้อยกว่าสายนี่เราโทรไปหาเขาใช่ไหม
โทรไป ตอนนี้ก็อยู่คือเก่า
แทนที่เขาจะโทรมาใช่ไหม
มาได้อาบน้ำมาทำได้อย่างอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ลงมาแล้วนี่
ก็นี่ไง
<laughs> เห็นไหม เห็นไหม เป็นอัน คือเป็นจังซี่ คือเป็นจังซี่ โอ้ยนอยกอ่า
ครับ คันตกคันตกสิเว้าสู่ฟังดอก
บ่ตกดอกมันอันอินซื่อ
แม่น
ไปข้างบ่วะ
จ้างเขาแล้วก็ต้องเฮ็ดเอาเอง
ฮะมาฟังนี่เนาะ
ก็มันบ่ได้เด้กับอีสามมันให้เอา
เอามาฟังนี่ดีกว่า
ให้คอ
สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ็ดเอายับเอาไปอีก
มันมันมันอีนี่มันบ่อีนี่ มันเอ่อมัน โอ้โหมันเป็นบ่ได้บ่ได้พอดีพอดีพอดี
สั่นแท้
โอเคอะขอบคุณครับ
เอาพาพี่น้องไปรอเบิ่ง
รอเบิ่งครับรอเบิ่ง
สายมาใหม่อีกแล้วสาย
ซองขาวลำพันครับ
สายเสือดีดีซื้อมาอีกแล้ว ถ้วยก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
แจ๋ว
หาน้ำกินมาใส่
แจ๋ว
ได้ยังได้กินเท่าไหร่นี่
พาพี่น้องไปยางเลาะครับ
กินมาใส่ ได้ถ้วยแล้ว
บรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องซอย เชียร์ซอยสนับสนุน กด Subscribe เอาเอาฝนตกเขาเห็นนักกันฮะ มื้อนี้ฟอดแจ้งฟอดหงอู้คุณแม่ไปจุดธูปแล้วครับ ไปออกไปเลย แม่จุดธูปแล้วครับผม ฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะครับ แต่คงไม่ตกนะครับ น้องรถเมล์นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็น ขนขนเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่เสร็จหมดแล้วนะครับ ขนเอยอะไรเอยเสร็จหมดแล้วครับ อากาศช่วงเย็นๆนะครับ กำลังใจจากพี่จากน้องครับมื้อแลง กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ไปอาบตรงนี้
งานที่สองของปีนี้นะครับ คืนนี้โนนสะอาดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมให้กำลังแรงใจนะครับ โนนสะอาดครับผม แต่ละหม่องแต่ละบอนหม่องอยู่หม่องเศร้านะครับ นี่ละน้อยแม่พรนะครับสองนี่ก็จะเป็นละน้อยกับแม่พรนะครับ
กำลังกำลังจะเริ่มคลิปบรรยากาศหลังเวทีตอนนี้ฝนลงเม็ด
เอาตามบายตามบาย อันนี้ก็จะเป็นเก๋สุภัตตานี่มีเหียนนะครับ ดูแลเป็นบอนี่ดูแลเป็นบอนี่
จ้ะ
เชียงใหม่แล้วบอ
เชียงแล้ว
อันนี้ของ
หุ่นหน้ารถ
อันนี้ของอ่าพระเอกเต้าโลเต้าหลงนะครับหลงหนาหลงหลังนะครับพระเอกผู้นี้หลงหนาหลงหลังเข็มกุมลบัดนางสาย
อันนั้นเราคือวันนั้น
อ๋อครับไผมาหาเข็มกับเต้นนี่นะครับเด้อถ้าไผมาหาการใช้กับเต้นใหญ่ครับพี่น้องเต้นแบบว่านั่งแบบส่วนรวมนะครับเต็นท์ส่วนรวมนะครับเต็นท์ส่วนรวมนะครับเอานั่งเบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศสดๆ
เข้าแล้วนี่ว่ามันการเด้อนี่
โอ้
พ่อสำคัญ
เผาหรือการเขียนดีๆหน่อย
เขามีมีหัวอยู่เด้อก่อมันหัวว่ามันการเด้อบอกไว้ก่อน
<laughs> โอ้ไปซื้อถ้วยมาใหม่ครับพี่น้อง
แม
ทีมงานสอกิ่บเกียงซื้อถ้วยมาใหม่
น พ่อพ่อพ่อว่ามันก่อ
อืมโอ้คือฮอดแท้
เนาะหอนแห้งหอนแห้ง
นี่
โทรศัพท์ข่อยนี่ไหม
จะจับเบิ่งข่อยถ่ายโดนเติบแล้วบ่เป็นหยังเด้อล่ะ
อันนี้ข่อยใช้แบตซื้อเรื่องของข่อยนี่ไหม
อุ้ยอันตรายอันตรายมันแสดงว่าบัตรแบตไม่ดีแล้ว
มันเก่าแล้ว
เอ้าเขาก็ซื้อได้หกปีนึงไง
จักปีเกาะ
หก
หกปี
โอ้
เขาก็ซื้อได้หกปีนึง
เสื่องแต่ครูแพทย์เรียนอยู่ปีสองเลย
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราเป็นครูสองปีแล้ว
บ่ทันครบ ระวังนะมันระเบิดใส่หัว
ซื้ออยู่ปีครูแว่นเรียนอยู่ปีสองไปซื้อ
โอ้กำลังซื้อได้หกปีปะนะพะนะพะนะอื
เราก็ได้หกปีแล้วตัวกี่ได้บางสิบปีแค่ได้เว้ย
เออ
แต่สิว่ามันเก่าเนาะ เตรียมไว้ตัว
เอาบรรยากาศช่วงแลงๆครับพี่น้องนะครับเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับ ผมอยู่หลังเวทีแล้วนะครับ น้องๆกำลังเตรียมตัวอาบน้ำกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ ฝนลงมิดนิดๆนะครับแต่ว่าบ่ตกนะครับมันอ้าวซื่อๆ อากาศมันร้อนมันอ้าวเฉยๆนะครับ กว่าสิได้อัน เป็นเวทีนะครับ ใช้ ความสามารถ อืม เราก็จะจัดของแล้วนะครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งก็เต้นนะครับเต้น งานที่สองของ ปีนี้นะครับผมโนนสะอาดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้องแอนนะครับเต้นนี้น้องแอนนะครับแอน already ready already แม่สุภาพกำลังจุดธูปครับ ฟ้ากำลังเปิดครับพุ่นพี่น้อง
บ่ตกดอก
บ่ตกบ่ตกมันอันลงเม็ดอันนี้นี่คือ หยุดแล้วเด้อล่ะ จักหน่อยเรามาเอามาให้เราเด้อ ให้กำลังใจพี่น้องนะครับ ให้กำลังใจทีมงานนะครับ วันนี้เสดิร์ดกันแน่นอนนะครับ ตั้งแต่เวลา จักโมงล่ะ <laughs> สองทุ่มครึ่งสามทุ่มนี่แหละครับ จนฮอดแจ้งครับ คิดว่า มื้ออื่นเราไปบ่ไกลเดะเนาะ อยู่ไสฮึอำเภอ อุดรบ่บ้านอะไร
อันนนกอก
วัดนนกอก
ฮึ อำเภอเมืองอุดรบ่อ๋อ
นนกอกว่ากกอกรู้จักแต่ว่าบักกอกต้นบักกอก
พากันกินข้าวไปนี่
ยังยังยัง
แต่กินตั้งแต่พุ่นละแต่บักแตง
โอ้แต่ตำบักแตงบ่
แม่น
โอ๊ยครอบครัวน่ะกินแล้วพู้น พ่อแม่ลูกกินแล้วพู้นพ่อแม่ลูก พ่อแม่ลูก ข้อยกินตำบักแตงแล้วหม้องหนึ่ง บรรยากาศ เฮ็ดหยังอยู่นี่ มันคือร้อนแท้
แล้วสัตว์แบดลูกถอดแบดไหม
โอ้ยอย่า ข้อยย้านเดะแนวนี้ ถ้ามันเกี่ยวกับความร้อนมันเป็นกับแบต เบิ่งแหน่หั้นมันบ่ทันเซาใด
นอนไว้ไป ให้มันบืนไปได้คลิปดีนะ
โทรศัพท์บืนได้อยู่คนสิบ่บืน อืม
แม่ พอแล้วอยู่ฟังพูดมีคนยกไป
บรรยากาศแลงๆนะครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ ถ้าพู้นแจ้งเดะล่ะน่ะ แจ้ง ทางพี้ก็ครึ้มๆมืดๆนะครับ พู้นฟ้าช่วยมาแล้วพู้น อ่าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวจัดสิ่งจัดของนะครับ มื้อแลงพ้อกัน ระเบิดความมันแน่นอนกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม โดยป๋าช่วยพาม่วนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ